รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตระเวนข่าวทั่วไทย สนับสนุนโดย คอปไทย ข่าวกลมนิวส์ บริษัททอมมอสจำกัด
สวัสดีครับ ผมพสุวัฒน์มโนไนยตระเวนข่าวทั่วไทย อาทิตย์นี้พบกับคุณไพโรจน์ วงษ์ตระหง่านนายกเทศมนตรีวังตะกูได้กล่าวถึงการจัดงานประจำปี ของวัดสุขุมารามตำบลวังตะกูอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตรในวันที่ 27 ถึง 28 มกราคม 2567 ซึ่งพระครูวิจารณ์วิหารกิจ หรือพระครูสุรินทร์เจ้าอาวาสได้ให้พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป และคณะพุทธบริษัททุกท่าน ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมเจริญพระกรรมฐานที่วิหารพระพุทธไสยาสน์
สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ วงษ์ตระหง่าน นายกเทศมนตรีตำบลวังตะกู นะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดสุขุมาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกโดยทั่วไปว่าวัดใหม่ มีท่านพระครูวิจารณ์วิหารกิจ หลวงพ่อสุรินทร์เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ซึ่งทุกปีนั้นจะมีการทำบุญฉลององค์พระสำหรับปี 2567 นั้นก็จะมีการจัดงานฉลององค์พระในวันที่ 27-28 มกราคม ก็จะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมทำบุญสักการะองค์พระนอน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่าน ครับสำหรับกิจกรรมในวันที่ 27 มกราคม 2567 นะครับ ตอนเย็นก็จะมีเจริญพระพุทธมนต์เย็น แล้วก็ภาคค่ำก็มีการเวียนเทียนรอบองค์วิหารพระนอน แล้วก็นั่งกรรมฐานนะครับ ส่วนตอนเช้าพิธีเช้าในวันที่ 28 มกราคมนั้น ก็จะมีการทำบุญเช้า แล้วก็ทำพิธีถวายสังฆทาน แล้วก็ทำพิธีฉลององค์พระในช่วงเช้าครับ
สถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทยต่อยอดงาน AI สู่อนาคต เปิดอบรมนักข่าวอย่างมืออาชีพรุ่นที่ 1 ด้วยหลักสูตร อบรม 3 วันฝึกงานภาคสนาม 3 เดือน ด้วยการเรียนรู้อย่างจริงจังกับคณาจารย์มากด้วยประสบการณ์ สร้างฐานความรู้อย่างชำนาญและฝึกใช้เครื่องมืออย่างถูกต้อง เสริมด้วยทีมโปรแกรมเมอร์ที่จะพาผู้เข้าอบรมเรียนรู้กับงาน AI สื่ออนาคตที่ไร้พรมแดน อบรมณสถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทย ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและรายได้ชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครหลักสี่เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ฝ่ายบุคคลเบอร์ 0626520769